ปีนี้ Tesco Lotus ของเรานะคะครบรอบในการดำเนินธุรกิจมา 25 ปี นะคะมีเรื่องราวดีๆเกิดขึ้นมากมาย แล้วพี่ออนก็อยากจะขอเชิญชวนให้น้องๆมีส่วนร่วมในการเฉลิมฉลองความสำเร็จในครั้งนี้ เครื่องแบบพนักงานใหม่เป็นหนึ่งในการเปลี่ยนแปลงที่น่าตื่นเต้นนะคะ แล้วก็อยากจะนำความสดใสเข้ามาสู่ความรู้สึกนะคะของพนักงานของเรา 10 กว่าปีแล้วที่ไม่มีการเปลี่ยนยูนิฟอร์ม ครั้งนี้เราก็อยากจะปรับเปลี่ยนให้สนุกสนานสดใสและถูกใจน้องๆพนักงานค่ะ
แรงบันดาลใจในการพัฒนารูปแบบในครั้งนี้ เรานำความเป็นเอกลักษณ์ของ Tesco Lotus ซึ่งประกอบไปด้วย 3 สีด้วยกันในโลโก้ของ Tesco Lotus ประกอบไปด้วยสีแดง สีเขียว และก็สีน้ำเงินนะครับ ในการพัฒนารูปแบบครั้งนี้ อยากจะเปลี่ยนรูปแบบของพนักงานในสาขาให้มีความ smart ให้มีความ สนุก และก็ให้มีความเป็นกันเองกับลูกค้ามากขึ้น แบบที่ 1 เป็นคอจีนหรือเรียกภาษาอังกฤษว่า Mandarin Collar ซึ่งเป็นคอที่ทันสมัยและดู smart อยู่เสมอนะครับ แบบที่ 2 คือลายเช็ค ลายเช็คแสดงออกถึงความสดใส รูปแบบของลายเช็คที่เราใช้เนี่ยประกอบไปด้วย 2 สีก็คือสีเขียวและก็สีน้ำเงิน ซึ่งแสดงออกถึงความมีพลังในการทำงาน
ยูนิฟอร์มคอลเลกชันนี้นะครับได้รับการปรับแต่งทรงให้เข้ารูปดูทันสมัยมากยิ่งขึ้น ผ้าที่ใช้เป็นผ้า Easy Care ดูแลรักษาง่ายในการผลิตนะครับ ผลิตจากโรงงานทอผ้าส่งออกชั้นนำของประเทศ ที่ส่งออกให้กับแบรนด์ชั้นนำในต่างประเทศจำนวนมากครับ สำหรับเสื้อเชิ้ตนะครับเราใช้ผ้า 3 ชนิดในการผลิต อันที่ 1 คือผ้า Wrinkle Free คือรีดง่ายยับยาก สำหรับ cotton นะครับเราใช้เป็น cotton พิมพ์ลายเพื่อการสวมใส่สบายนะครับ แล้วก็อันที่ 3 คือผ้าทอลายเพื่อแก้ไขปัญหาสีซีดจางหลังจากการซักครับสำหรับเสื้อโปโลนะครับเราใช้ผ้าที่ผลิตจากเส้นใยไมโครไฟเบอร์คุณสมบัติพิเศษของผ้าตัวนี้คือ 1 เบา 2 สวมใส่สบาย 3 ระเหยเหงื่อได้ดี ลดการอับชื้นของผู้สวมใส่ครับ
สวยที่สุด
smart สุดๆ ไม่ต้องรีด
ใส่สบาย
ผ้าก็นิ่มๆค่ะ
ทำงานก็คล่องตัวดีครับ
แห้งก็ไว ใส่ก็ง่าย
สวัสดีครับน้องๆทุกคน วันนี้ผมมีเรื่องที่น่าตื่นเต้นและยินดีนะครับ เห็นชุดผมวันนี้แล้ว น่าจะพอเดาได้นะครับว่านี่คือชุดยูนิฟอร์มใหม่ ที่เราจะเริ่มใส่ในวันที่ 1 มิถุนายนนี้ โดยเราจะแบ่งเป็น 3 เฟสนะครับ เฟสแรกเราจะเริ่มที่กรุงเทพและปริมณฑล 65 สาขา เชียงใหม่และขอนแก่น ส่วนเฟสที่ 2 เราจะเริ่มที่ภาคอีสานและภาคเหนือ ส่วนเฟสที่ 3 เราจะเริ่มที่ภาคใต้สำหรับน้องๆนะครับที่ได้สวมใส่ เราจะทราบทันทีเลยนะครับว่าเรามีการออกแบบให้ทันสมัย เนื้อผ้าสวมสบาย ง่ายต่อการดูแล และน้องๆยังสามารถเลือกแบบยูนิฟอร์ม ตามแต่ละตำแหน่ง โดยครั้งนี้เราได้เลือกแบบนะครับของ F&F ซึ่งเป็นแบรนด์คุณภาพของ Tesco อย่าลืมนะครับ เปลี่ยนยูนิฟอร์มแล้ว เรายิ่งต้องเพิ่มการบริการที่ดียิ่งขึ้นไปอีก เพื่อสร้างความประทับใจให้กับลูกค้าของเรานะครับ Tesco Service Up Service Up Service Up.